ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านเซนนะคะสาขาเซ็นทรัลพระราม 9 เรามากินบุฟเฟ่ต์เช่นเคยนะคะ ที่ราคา 1,199 บาท ดูจากเมนูแล้วก็คืออาหารเยอะมาก กินยังไงให้หมดทุกเมนูก่อน ไม่มีทางอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อาหารจานแรกที่มาก็คือซาชิมินะคะทุกคนจะบอกว่าปลาสวยมากดีมากเลยอะและมาต่อกันที่เทมปุระนะคะ กุ้งเน้นๆจ้ะงานนี้ อ่ะ และต่อไปนะคะ เนื้อย่างไบโอบะนะคะ จะบอกว่าสั่งมาหลายสิ่งหลายอย่างมากทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งหมูด้วยนะคะ อันนี้เป็นหมูโคโรโบตะนะ ดูสิฉันสั่งอะไรมาเยอะแยะด้วยความหิว ต่อมาก็เป็นปลาสไลด์บางนะคะจำชื่อไม่ได้แหละแต่อร่อยอยู่นะ ทาโกยากิมาที่เนื้อสไลด์และใดๆบนโต๊ะก็คือเยอะมากจริงอะไรมากจริง หอยก็มานะจ๊ะ ซูชินะซูชิแอบได้ช้านิดนึงจะบอกว่าได้ไม่ครบก็คือต้องตามของที่พนักงานแต่แป๊บเดียวก็ได้แหละพอตามนะ ดูสิดูหน้าบานๆกับของกินละลานตาบนโต๊ะนั้น มีความสุขปลื้มปริ่มมาก ต่อที่ชาบูแล้วก็ซูชิอีกแล้ว น่ากินสุดขั้นสุดอะไรประมาณนั้น จะบอกว่าของอ่ะค่อนข้างมาเร็วนะทุกคน แต่อาจจะมีแค่บางอย่างที่แบบว่าช้าบ้าง เพราะว่าลูกค้าในร้านค่อนข้างเยอะ แต่เราก็สามารถตามของได้ที่พนักงานนะ อีกสักพักเขาก็จะเอามาให้ พิเศษสุดไฮไลท์ของเขาอยากจะบอกว่าซาชิมิคือดี ดีขั้นสุด บอกว่าสั่งมาประมาณ 3 รอบได้ ฮามาจิก็คือเด้งๆหวานๆน่ะ คือดีอ่ะ ชอบ ชอบมากอะไรมาก และสุดท้ายนะคะ อูด้งซอสเห็ดทรัฟเฟิลจานนี้ก็คือรอนานกว่าใครเพื่อนแต่อร่อยมาก ดึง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  ตบท้ายที่ของหวานนะจ๊ะ